สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ก็มากับรถกล่องนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยสมัยนึงเนี่ย เราเล่นกันเนี่ยนะครับ เราจะเล่นรถที่มันพร้อมเล่นมาแล้ว แล้วก็มาโปรแผงวงจรติดรีเลย์อะไรเงี้ยนะครับ ในรถสเกล1:10เนี่ยมันจะมีรถพร้อมเล่น เราเรียกสมัยนั้นเราเรียกรถ QD นะ เป็นพวกรถแบบพร้อมเล่นนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับเป็น QD ตัวหนึ่งนะครับ ก็ หน้าตาเนี่ย ตัวนี้เป็นโฉมสกายไลน์นะครับ ก็ เก่าเก็บมากๆครับ ได้มาจากคลังสินค้านะครับ รอบเดียวกับที่ไปเอาเรือมา ไม่ได้นั่นแหละ เนี่ยใหม่กิ๊บเลยยังไม่ได้ใช้นะครับ โอเค รีโมทก็ ปรับอะไรไม่ได้นะครับ ไอเนี่ยหลอกนะ หน้าตาเหมือนคล้ายๆฟูตาบ้า มีสวิตช์ on off อยู่ข้างหลังนะครับ Racing Control System นะฮะ แบรนด์เป็น 40 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ใส่เสาอากาศข้างบน ตัวแบตเตอรี่ เฮ้ยมันเปิดไงวะเนี่ย เปิดไงวะเนี่ย เปิดงี้ แล้วยังไง อ๋อ โอเค ใส่แบตเตอรี่ ตัวนี้ครับ อย่างนี้ โอเค เปิด อ้าว โอเค on off นะครับ เปิดปุ๊บ ไฟจะติดนะ นี่ปิด อันนี้เปิด อ้าว ไม่ติดแล้วว่ะ ติดแล้ว ติดแล้ว โอเค ผมกดไม่โดน นะครับ เปิดสวิตช์ on ตรงนี้นะ ไฟตัวนี้ก็จะติดนะครับ พวงมาลัยก็ เป็นพวงมาลัยพลาสติกธรรมดา แข็งๆ ดื้อๆ ไม่ใช่ระบบ servo นะครับ เป็นระบบแผงวงจร เลี้ยวแบบธรรมดา เลี้ยวปุ๊บมันก็จะกวาดสุดเลยนะครับ ประมาณนี้ รีโมทผ่านไป ปิดสวิตช์ก่อน ยกออกมาดูรถกันดีกว่านะครับ นิสสันสกายไลน์ เททั้งกล่องนะครับ กล่องก็ จะเก่าๆหน่อยนะครับ รายละเอียด detail ก็ น่าจะป่นปี้ไปหมดแล้วนะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับ ข้างหลังเป็นลายรถรุ่นต่างๆนะ รถโคตรเก่าเลยฝุ่นเคลอะ ไอ้นี่ไม่มีอะไร กระดาษติดเปล่าๆเลย นะครับ ไม่มีแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ไม่มีแบตเตอรี่ด้วย โหไปไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะ อ่ะเรา โชค4ต้นเดี๋ยวลงเอากล้องลง โอเค เราถ่ายกันแบบเรียวๆเลยครับ คือ มันคือทรงอะไรวะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ มันไม่ใช่นิสสันสกายไลน์มันเป็น BMW มันเป็น BMW ครับ มีวิงหลังมาให้ไม่มีกระจกมองข้าง body เป็นพลาสติกแบบนิ่มนะครับ มีกิ๊บล็อก อ๋อกิ๊บล็อกก็ถอดง่ายอยู่นะก็สะดวกดี โอเคเห็นไหมครับ หูยตูมสุดๆ ตูมสุดๆคือออกแนว อย่างเงี้ย และนี่คือเปิดอะไรอ่ะ เปิดทำไมวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมมี2ปลั๊กวะ ทำไมมีปลั๊กมาให้2อัน มอเตอร์น่าจะไซส์380คิดว่านะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก ช่วงล่างเป็นระบบปีกนกแยกซ้ายขวานะครับ ปีกนกอิสระ โช้คอัพเป็นพลาสติกธรรมดา โช้คอัพน่าจะอัพเป็นพวกน้ำมันได้ครับ ชุดเกียร์ท้ายเป็นแบบ เป็นเกียร์ diff นะครับ ก็ ดีครับ เสียงก็เลื่อนๆอยู่ องศาข้างหลังทำมาประมาณ3องศานะครับ ตัว C-Hub มัน เป็น3องศามาแล้วได้ดุมล้อเดี๋ยวนะ เฮ้ยล้อดุม12ซะด้วย ดุมล้อเนี่ยเป็นตัว12มิลนะครับของรถ RC ปกติเลย ใช้ดุม12ปกติเลยครับนั่นหมายความว่าเราสามารถเอาล้อดุม12มิลของรุ่นอื่นมาใส่ได้ เดี๋ยวผมลองเลย อันนี้เป็นล้อเปล่าของทามิยานะครับเดี๋ยวลองเสียบดูดิ เฮ้ยใส่ได้ว่ะ ดูดิ ใส่ได้นะ เฮ้ยเจ๋งว่ะคันนี้ดีว่ะเฮ้ยคันนี้น่าสนใจ คันนี้ดีว่ะน่าสนใจแต่แปลกตรงที่มันมีช่องใส่แบตให้2อันเนี่ยสำรองเหรอหรือยังไง เฮ้ยหรือว่าเขาเรียกเทอร์โบคือแบบนี้ป่ะคือผมก็ไม่ทันนะเอาจริงๆรถของ QD ที่เป็นสมัยก่อนเนี่ยคือผมไม่มีตังค์ซื้อเอางี้ดีกว่าในตอนนั้นนะ อุ้ย ก็เลยแบบเพิ่งมาได้เก็บตอนนี้แหละแล้วนี่พอเจอก็เฮ้ยแปลกดีว่ะ เห็นมันตั้งอยู่คันเดียวโดดๆด้วยทีแรกมันจะไม่เอามาแล้ว แต่ว่าเขาบังคับมันต้องซื้อให้ครบยอดมันถึงจะ คือมันต้องซื้อให้ครบยอดอ่ะ แล้วมันเหลืออยู่กล่องเดียวด้วยมันอยู่ตรงทางที่ผมต้องจ่ายตังค์พอดีอ่ะแล้วมันยอดมันไม่ถึงไง ผมก็เลยต้องหยิบเอามา <laughs> ให้ใกล้มือ เจ๋งว่ะ อ๋อสวิตช์ตรงนี้เป็นสวิตช์ on off อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ อ๋อแบตเตอรี่ใส่ตรงนี้ เฮ้ยเอาแบตเทมิยาใส่ได้วะ ไม่เอ้ยได้ว่ะ ได้ว่ะ ได้ครับ สปิดไม่ลงครับ ว่าแบตมันก้อนใหญ่เอ้ย เดี๋ยวทุกคนแป๊บนึงนะ อ๋อ มันก็ลงได้นี่หว่า ขับไปนิดนึงแต่มันก็น่าจะลงได้นะ เนี่ยประมาณเนี้ย แล้วก็เสียบอย่างเงี้ยเหรอ แล้วเปิดสวิตช์อันนี้ เปิดสวิตช์รีโมทเปิดสวิตช์ที่รถเหรอ รถมันก็เปิดสวิตช์อยู่แล้วนี่ ไม่เห็นไม่ได้เลยเงียบกิ๊บ ไม่ได้เลยครับเงียบกิ๊บ ไม่ได้ หรือมันต่อปลั๊กฝั่งนี้วะ เฮ้ยมันถอยหลังได้อย่างเดียวว่ะ เดินหน้ามันไม่ได้ว่ะ แล้วก็ชักเลี้ยวเหมือนจะฝืดด้วย อ่ะแต่ประมาณนี้แหละคร่าวๆ อ่ะโอเค ตรงนี้ก็ต้องอยู่ข้างบนนี้เหรอ มันก็แปลกๆดีแปลกๆดี แปลกๆดีว่ะ โอ้ยผมจะอธิบายแล้ววะเนี่ยอ๋อดูล้อหน้าโอเค มันเป็นขับเคลื่อน2ล้อนะครับขับเคลื่อน2ล้อหลัง ล้อหน้าไม่รู้ว่าดุม12เหมือนกันไหม ยาง ค่อนข้างแข็งนะยางค่อนข้างแข็ง เป็นดุม12มิลเหมือนกันครับผม แต่ว่าไม่มีเพลาไม่มีอะไรก็คือเป็นปีกนกปกตินะครับ ปรับมุมล้อไม่ได้นะครับอันนี้ แต่ว่าเปลี่ยนล้อได้นะเราเอาล้อตัวอื่นมาใส่ได้นะ ถ้าไม่ชอบลายนี้ก็เปลี่ยนลายนะครับใส่เข้าไป ประมาณนี้ครับผม แต่ไม่รู้ว่าทำไมมันไม่ติดในส่วนของฟังก์ชัน เดินหน้านะ มาแต่ถอยหลังแล้วก็เลี้ยว ต่อดูอีกที อ๋อโอเคครับทุกคนครับ คือมันต้องต่อแบต2ก้อนครับรุ่นนี้ ผมได้ละ ผมต่อเอาแบตอีกของเรือลำหนึ่งมายืมเขามาก่อน คือแบตก้อนแรกครับ มันจะใช้ระบบเลี้ยวกับถอยหลัง แบตก้อนที่2มันจะใช้สำหรับเดินหน้า แล้วมันเป็น2 step ด้วยนะ อันนี้กำเบาๆนะครับ step 1อันนี้ step 2ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ โอเค ใช้ได้ สรุปก็คือมันก็วิ่งได้ มันก็เลี้ยวได้ วิ่งได้แหละ แต่ว่าชุดเลี้ยวเหมือนจะติดขัดนิดหน่อย น่าจะฝืด ฝุ่นเยอะ ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ ครับ แต่ว่ามันก็เป็นรถที่ แรงพอสมควร ใช้แบต2ก้อนนะครับ มองเห็นไหม แบต2ก้อน อันนี้ยืมเรือเขามา แบตของเรือ ชุดเกียร์ในเรื่องของคันชักเลี้ยวอาจจะติดๆหน่อยนะครับ น่าจะฝืด น่าจะต้องแบบเอาไปหล่อลื่นอะไรหน่อย น่าจะใช้งานได้ปกติ เพราะว่าชุดเลี้ยวมันยังใช้งานได้อยู่ ส่วนแบตเตอรี่ก็มี2ก้อนนะครับ ข้างบนใส่ก้อนหนึ่ง ข้างล่างใส่ก้อนหนึ่ง แบตเตอรี่อาจจะเป็นลิโพใส่ไปเลย2ก้อนครับ บนล่าง ประมาณนี้ครับ เล่นได้ เล่นได้ เป็นรถที่เล่นได้ โอเค เดี๋ยวเรา ปลด ชุดไฟออกก่อนนะครับ ปลดแบตเตอรี่ออกก่อน ตัวที่ได้มาไม่มีแบตเตอรี่มาให้นะครับ ต้องไปหาซื้อเองนะครับ มีฝาปิดช่องแบตเตอรี่ข้างบนมาให้ ก็ดูเรียบร้อยดีนะ ก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันดูโป่งๆ อ๋อ เพราะว่าเขาใส่แบตข้างบนตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่งนะครับ ถ้าใส่แบตลิโพจะดีกว่า จะได้น้ำหนักน้อย ไม่มีถ่านรีโมทมาให้นะครับ ไม่มีถ่านทั้งรถทั้งรีโมทให้มาเลยนะครับ ไปหาเอาเองเลยล้วนๆ แล้วก็ ตัวถังรถ มิติค่อนข้างสูงนะ แต่ที่มันสูงน่าจะเป็นเพราะว่ามันไม่มีแบตถ้าใส่แบตลงไปมันน่าจะเตี้ยลง คิดว่าอย่างนั้นนะครับ หรือใครอยากจะเอาไปโหลดก็น่าจะได้อยู่นะน่าจะทำได้ ความสูงจากใต้ท้องรถนี่อยู่ประมาณเซนกว่าๆเกือบ2เซนนะครับ นะ ใต้ท้องรถประมาณเกือบ2เซนน่ะได้อยู่ ก็เป็น BMW นะครับ หรือใครอยากจะเปลี่ยน ใส่กรอบทัวริงทั่วไปใส่ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะครับทัวริงทั่วไปใส่ไม่ได้นะ body touring 1:10 สเกลปกติไม่ได้ครับ ต้องไปซื้อตัวที่ ช่วงฐานล้อมันสั้นหน่อยถึงจะใส่ได้ ต้องเป็น body ทรงพวก Mazda 2Z4 ตระกูล M น่าจะใส่ได้นะครับเหมือนช่วงมันจะสั้นกว่าหน่อย ไม่แน่ใจยืดช่วงรถได้หรือเปล่า ไม่น่าได้มั้งหรือได้วะ เดี๋ยวนะ ไม่น่ายืดตัวถังรถได้ครับ เพราะว่ามันดูแล้วมันน่าจะล็อกตายมา ยืดไม่ได้ยืดไม่ได้ ไม่น่าได้ ล็อกตาย ข้างหลังก็ไม่ได้ขยับไม่ได้ คิดว่าขยับไม่ได้นะ น่าจะขยับไม่ได้ ก็ประมาณนี้แหละอะประมาณนี้แหละ อันนี้เป็นตัวระบายความร้อนครับซิงค์ ระบายความร้อนมอเตอร์ แต่มันก็ดีตรงที่ว่าบนเคมันฮับหลังมันทำมา3องศาแล้วอะโดยประมาณนะดูด้วยสายตานะ ประมาณ3อะ งุ้มเข้านิดนึงอะ หรืออาจจะแค่2นี่แหละ แต่ว่าก็ไม่ต้องทำเพิ่มอะ ก็ไปทำโชค อาจจะทำโชคนะครับแล้วก็ ยาง เปลี่ยนล้อยางใหม่ ให้มันเกาะถนนเพิ่มขึ้นก็น่าจะวิ่งได้ดีแล้วนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสก็ใช้ body เดิม body เดิมจริงก็สวยนะ BMW นะครับ มี สปอยเลอร์ wing หลังให้มาด้วย ตัวนี้ ก็โอเคอยู่นะครับ อาจจะฝุ่นเคลอะไปหน่อย ก็ clean หน่อยก็น่าจะใช้ได้แล้ว แต่หน้ารถมันเชิดไปนิดนึง ลงมาอีกสักประมาณ 2-3 มิลนะสวยเลย เชิดไปนิดนึงนะครับ คือมันจะดูเป็นแรลลี่เกินไป มันสูงไปนิดนึง ก็ อธิบายอะไรอีกเนี่ยไม่น่ามีอะไรแล้ว ก็ประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวมันจะยาวไปยืดเยื้อไป สรุปก็คือมันก็สามารถเปิดมาแล้วเนี่ย มันก็สามารถใช้เล่นได้ปกตินะ แล้วก็แต่แบตเตอรี่ต้องมี2ก้อนนะครับ เพราะว่าเขาแยกเป็นระบบเลี้ยวกับถอยหลัง1ก้อน ระบบเดินหน้า1ก้อน ให้มันแยกไฟกันนะครับ ก็เมื่อกี้ลอง test ดูถ่านไม่ค่อยเต็มนะ เป็นถ่าน 7.2 ตัวรุ่นเก่านะครับ ของทามิยานะ อันนี้ก็ไม่เต็มนะครับ ไฟมีไม่เยอะ ไฟมีเท่าไหร่ เดี๋ยววัดดู ไฟมีอยู่ เอ้ย ตั้งผิดโทษที 7.7 โวลต์นะครับ โอ้ก็เต็ม ก็ถือว่าเต็มอยู่นะ ก้อนนี้ 7.7 แล้วก็ก้อนนี้ที่ไปยืมเขามานะครับ ยืมมาจากเรือ อันนี้เท่าไหร่ 6.6 6.69 นะครับ ก็ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ ก็เลยวิ่ง ก็เลยมีความแรงเท่าเมื่อกี้ที่ลองเทสให้ดูนะครับ ก็โอเคอะ เล่นได้ สรุปก็ คันนี้งบประมาณ500ก็โอเคนะ ช่วงล่างก็ยังทำงานได้ดีอยู่นะครับ ระบบไฟก็ใช้งานได้ จะมีก็คือล้อยางที่มันค่อนข้างแข็งผมไม่รู้ว่ามันแข็งมาตั้งแต่มันออกแบบมาไหมหรือว่ามันแข็งเพราะว่ารถมันเก่าค้างต็อก ชอบกิฟล็อกกิฟล็อกแม่ง ดีอ่ะ ดันเบาๆก็ล็อกแล้วอ่ะ สะดวกดี ของ RC ไม่เป็นแบบนี้นะ อันนี้มันล็อกง่ายดีแล้วก็อยู่ด้วย ก็โอเค ใส่เข้าใส่เข้า โอเคครับเดี๋ยวจะยาวไปผมต้องรับสายละก็สรุปว่า คันนี้ จากการ ต่อระบบไฟเข้าไปนะครับเทสตัว รีโมทนะ ก็ใช้งานได้ปกติดีนะครับคุ้มค่าอยู่กับรถราคางบประมาณ500 บาทนะครับ ในรถรุ่นเก่าแบบนี้ ที่ได้เป็นระบบเทอร์โบ ใช้แบต2ก้อนนะครับ โอเคเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้เจอรถอะไรเจ๋งๆหรือเรือหรืออะไรเงี้ยก็เดี๋ยวมาลงให้ดูอีก แต่ว่ากระบะไม่มีนะต้องบอกเลยว่าที่ผมไปมามันไม่มีกระบะจริงๆตอนแรกแค่คิดอยู่ว่าเอ้ยจะเอากระบะมาดีไหมแต่ว่าเดินดูแล้วมันไม่เจอมันไม่มีนะครับกระบะมันคือเป็นรถบิ๊กฟุตไปเลยนะมันไม่มีกระบะทางเรียบนะครับ โอเคคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบแค่นี้ละกันลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสำหรับคนที่ชอบนะหรือถ้าใครมีอะไรอยากจะคอมเมนต์ลงมาเลยนะครับเดี๋ยวผมอ่านทุกคอมเมนต์นะ ไม่ว่าจะคอมเมนต์แบบไหนผมอ่านทุกคนผมตอบทุกคนนะครับผมจะติจะชมเต็มที่นะครับเปิดโอกาสให้ทุกคนได้แชร์ความรู้กันแชร์ประสบการณ์นะ รถอะไรพวกนี้คือของเล่นมันคือของเล่นนะทุกคนมันก็คือของเล่นน่ะ มันสร้างมาเพื่อให้เราได้ happy ได้เสพมันนะครับเล่นมันให้มีความสุขนะครับผมถ้าเล่นแล้วไม่ happy ก็ไม่ต้องไปเล่นมันนะโอเคขอให้ทุกคนมีความสุข happy กับการดูคลิปนี้นะครับติชมไงเต็มที่เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ